เฮ้ยหยุดหยุดก่อน
ว่าไงพี่
ไอ้มั่ม กูว่ามึงแม่งป่วยว่ะ
จริงพี่ หนูเห็นพี่ไอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วพี่ป่วยแน่
เฮ้ย ป่วยเปื่อยอะไรมึงบ้าป่ะ แค่นี้กูไม่ป่วยหรอก
งั้นกูว่าวันเนี้ยมึงกลับไปพักก่อนดีกว่าไหม
ๆจริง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 
วันนี้ลูกค้าจองโต๊ะเต็มไม่ใช่ไง ฮะ ถ้ากูไม่อยู่เนี่ยใครจะรับหน้า
ใช่
แต่กูว่านะ
พอ พวกมึงอย่าเสือกไปบอกน้องสาวกูนะ ไม่งั้นนะ กูเอาพวกมึงตายแน่
ใช่
ไหวแน่นะ
เออไปทำงานไป
พี่วี เอาไงดีพี่ไอ้มั่มอาการแบบเนี้ย มันจะไหวเหรอวะ
พี่ว่ามันก็ไม่น่าจะไหวนะแล้วอีกอย่างฝืนซ้อมแบบเนี้ย มีแต่แย่กับแย่อะ แพร่เชื้อให้คนทั้งร้านจะทำไง
ถูกพี่ ผมไล่ก็ไม่ไป เอาไงดีพี่
พี่ว่ามันก็พอมีวิธีนะ แต่เดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วกัน ตอนเนี้ย ช่วยเอามือออกจากไหล่เราก่อนได้ไหม
อุ้ย เผลอไปจับตอนไหนเนี่ยไม่รู้เลย
เชี่ย มาได้ไงวะ
เห็นใน story มั้งพี่
ใครลงอะ
ผมไม่รู้ผมก็อยู่กับพี่เนี่ยจะรู้ได้ไง <laughs> ต่อไปพบกับดีเจไปก่อนนะครับช่วงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เกมไอ้เพื่อนทรยศ
กูเปล่านะเว้ยน้องมาเอง
พี่ใช่ปะ
เปล่าเลยพี่แค่อัพ story อะไม่รู้ว่ามินมาได้ยังไง
นับ1 ถึง 5 1 2 3 4 5
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฝากไว้ก่อนนะพวกมึง โดนแน่
ยังอีกพี่มั่ม
รู้แล้ว
ไปพักเลยนะ
โชคดีนะเพื่อนจะรับฝากไว้
<laughs>